สวัสดีครับผมเจอเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับวันพุธที่เก้าธันวานะครับใกล้จะถึงวันปีใกล้จะปีใหม่นะครับผม วันนี้มาเรามาหาค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อกันนะครับมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นมื้อค่ำกันนะครับผมมีสี่ดวงดาวเช่นเคยนะครับที่โคจรเข้ามาในวันพุธที่เก้าธันวาหกสามนี้นะครับ ดวงดาวสี่ดวงดาวนี้เอาไว้ใช้ได้ทั้งวันนะครับย้ำเอาไว้ใช้ได้ทั้งวันนะครับอะแดปกันหรือผสมผสานกันเองนะครับผมดวงดาวดวงแรกนะครับก็คือดาวจันทร์ก็คือเลขสองนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาว พฤหัสบดีก็คือเลขห้านะครับตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวพุธเลขสี่นะครับมาอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์ก็คือเลขเจ็ดนะครับจับสองตัวสามสุดแต่ท่านถนัดหรือตัวเดียวก็ได้นะครับนะครับนะครับแล้วตัวผมก็มีมีลิงก์ไลน์กลุ่มแบบนี้มีการวางตัวเลขแบบนี้จับคู่ให้เรียบร้อยไม่โดยไม่ต้องปวดหัวแล้วยังมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขศาสตร์ศาสตร์การวางดวงดาวแบบนี้นะครับ แต่ข้อสำคัญดีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับมีสองช่องทางให้ท่านได้เข้าร่วมลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับช่องทางแรกก็คือไลน์ส่วนตัวของผมนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งอีกช่องทางหนึ่งก็คืออยู่ใต้คลิปนี้ก็คือลิงก์ไลน์กลุ่มและเบอร์โทรนะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับ บอกว่าสนใจอยากเข้าศาสตร์ราหูพารวยขอเข้ามา ขอค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับย้ำนะครับใช้สี่ตัวดวงดาวนี้เอาไว้ใช้ได้ทั้งวันนะครับย้ำใช้ได้ทั้งวันนะครับ ท่านใดติดตามชมในช่องนี้ช่วยกดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นฝันกำลังใจนะครับต่อกับผมนะครับอขอ ผมขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม